ปล่อยให้สงสัยกันมานานว่าความสัมพันธ์ระหว่างเกรท วรินทรและนางเอกเก้า สุภัสสรา จะใช่คนในข่าวเมาส์พระเอกนางเอกคู่จิ้นเคยเล่นละครด้วยกัน ควงคู่กันเที่ยวอยุธยาสุดมุ้งมิ้ง หลังฝ่ายหญิงโสดแล้วหรือเปล่า เพราะที่ผ่านมาเกรทก็โดนเพื่อนๆในแก๊งคนดีที่ไหนแซวตลอด แถมเก้าเองก็มีข่าวว่าเลิกราไปกับหวานใจหนุ่มตี๋ไปแล้ว ล่าสุดเกรทเปิดใจถึงเรื่องนี้เป็นครั้งแรกกับรายการดังว่าตนกับเก้าไม่มีอะไรกันเลยจริงๆ ทั้งคู่เป็นแค่พี่น้องกัน กระแสจิ้นต่างๆเนี่ยน่าจะเป็นผลพวงจากละครที่ตนและเก้าเล่น ที่ช่องเนี่ยเอากลับมารีรันอีกครั้ง ส่วนข่าวลือก่อนหน้านี้เรื่องพระเอกควงคู่จิ้นไปเที่ยวอยุธยา ยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องจริง คือถ้าดูจากไทม์ไลน์ตอนนั้นเก้าอยู่ต่างประเทศ ส่วนตัวเองก็ไม่ได้ออกไปต่างจังหวัดเลย พอถามว่าจีบเก้าหรือเปล่า เพราะเก้าก็โสด เกรทกลับตอบมาว่าไม่ใช่แค่เก้าโสด ผมก็โสด <laughs> แต่ก็ไม่ได้จีบจริงๆ ส่วนช่วงนี้ที่ผมโพสต์อะไรแล้วเก้าจะมาคอมเมนต์แซวตลอดเนี่ย จริงๆเป็นมาตั้งนานแล้ว แต่คนเพิ่งจะมาสังเกตช่วงนี้ ส่วนที่เพื่อนในแก๊งคนดีที่ไหนอย่างบอยและอเล็กดูเชียร์หนักมาก เกรทก็เผยว่าจริงๆทั้งคู่ไม่ได้เชียร์หรอก เขาลืมผมไปแล้วมั้ง ช่วงนี้มีแฟนก็หายๆกันไปหมด นานๆครั้งถึงจะได้เจอกันสำหรับเรื่องคุณแม่น้องบองอย่างแจ็คกี้ ชาเคอลีนให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ว่า ช่วงนี้พักเตาะไปซ้อมร้องเพลงคำยินดีก่อน เพราะกลัวข่าวลือจะเป็นเรื่องจริง เกรทก็ถามกลับมาว่าจะให้ตอบยังไง แต่ก็ยอมรับว่าช่วงนี้แจ็คกี้หายไปเลยจริงๆ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ